สวัสดีค่ะ ดีออน ชาแนล ค่ะ คลิปนี้ดีออนก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ มาดูทีมงานเอารถเกี่ยวขึ้นนะคะนำรถเกี่ยวขึ้นจากการ ติดลมนะคะ จมลงไปเกือบมิดล้อหน้าเลยนะคะเกือบมิดใบแท็กนะคะ ตอนนี้ทีมงานเราก็นำวัสดุที่เราหาได้นะคะ มารอง ล้อใบแท็กนะคะ แล้วก็ถอยขึ้นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ถอยขึ้นได้แล้วหนึ่งขยักนะคะ ตอนนี้กำลังจะนำไม้ที่เรานำมารอง ล้อใบแท็กนะคะออกก่อนนะคะ ดีออนจะ ตอน ที่เราจะรองอีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะรองล้อรถอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะนำล้อรถขึ้นนะคะว่าเราใช้อะไรนะคะ ตอนนี้พี่ใหญ่นะคะเป็นคนขับขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะวัสดุที่เราใช้ก็มีกระสอบปุ๋ยนะคะ ข้างละ สองใบนะคะในการที่เราจะใช้นำรถขึ้นนะคะมีต้องมีกระสอบปุ๋ยค่ะข้างละสองใบนะคะตอนนี้เราขึ้นมาสองขยักนะคะก็กระสอบปุ๋ยทั้งหมดสี่ใบค่ะ แล้วก็ตัดตรงก้นนะคะตัดตรงก้นมันแล้วก็ตรงตรงก้นกระสอบปุ๋ยอะค่ะแล้วเราก็มาม้วนๆ เอากระสอบปุ๋ยเป็นวงกลมแบบนี้นะคะไปใส่ไว้ที่ใบแท็กนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ต้องมีท่อนไม้นะคะท่อนไม้แข็งต้องแข็งเพื่อที่จะรองรับ กับน้ำหนักรถเกี่ยวได้ด้วยนะคะใส่สอดเข้าไปนะคะเนาะใส่เข้าไป ในกระสอบปุ๋ยแบบนี้นะคะทำทั้งสองข้างนะคะ ต้องใช้ไม้ สองท่อนนะคะใช้ท่อนเดียวไม่ได้นะคะเพราะว่าเผื่อเวลารถถอยขึ้นมาแล้วแบบรับน้ำหนักแล้วท่อนไม้อาจจะหักได้นะคะถ้าหักก็อาจจะมีการไปค้ำที่ท้องรถเกี่ยวได้นะคะก็ยิ่งจะเอาออกยากนะคะก็ นี่ค่ะวิธีการเอาออกของเรานะคะใช้ วัสดุว่าของที่เรามีอยู่นะคะตอนนี้ก็ขึ้นมาอีกขยักหนึ่งแล้วนะคะ พอขึ้นมาได้แบบนี้เราก็เอาไม้ออกนะคะเอากระสอบออกด้วยนะคะกระสอบออกแล้วก็เอาท่อนไม้ออกนะคะ ขึ้นได้แล้วค่ะต้องใช้สองขยักนะคะ มันมันแล้วแต่หน้าหน้างานที่เรามีด้วยนะคะบางครั้งเราก็ต้องเตรียมเผื่อด้วยนะคะแต่อันนี้เราใช้ สองครั้งนะคะถอยขึ้นสองครั้งแบบนี้นะคะ ก็ใช้กระสอบปุ๋ย กระสอบปุ๋ยก็ต้องมีความเหนียวด้วยนะคะแล้วก็ท่อนไม้ที่เราใช้ก็ต้องแข็งแรงด้วยนะคะ นะคะ นี่คือหล่มที่รถลงไปตะกี้นะคะ จมลงไปตะกี้ค่ะ ขึ้นเรียบร้อยค่ะ แปลงนี้ก็ต้องเป็นลูกพี่ใหญ่เกี่ยวต่อแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> เสียงยอนบางครั้งอาจจะเบาหน่อยนะคะ สู้เสียงรถดังมากค่ะ ขึ้นได้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เกี่ยวต่อได้เลยนะคะ ไม่ได้มีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นนะคะ พี่ใหญ่บอกเกี่ยวเองนะคะ พี่ใหญ่เกี่ยวเองเพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะมีใครอีกหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ ต้องเป็นลูกพี่เกี่ยวทั้งแปลงแล้วค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะ ก็ เนาะ <laughs> ใครก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะเนาะใครก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราก็แก้ไขไปตามหน้างานนะคะ ใจเย็นๆ <laughs> ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรถที่ ติดลมตะกี้นะคะจมไปในหลุมนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายนะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดีออนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ